สวัสดีค่ะ สุขใจที่ได้เล่าวันนี้นะคะ จะพาไปพบกับสถานที่ท่องเที่ยวอีกสำคัญอีกที่หนึ่งในจังหวัดหนองคายภาคอีสานของเรานะคะ ที่นี่เรียกว่าศาลาแก้วกู่ หรือว่าอุทยานเทวาลัยนะคะ หรือที่ชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยเรียกกันว่าวัดแขกนะคะ ภายในอุทยานเทวาลัยเนี่ยจะมีขนาดประมาณ 42 ไร่นะคะ เป็นของสำนักปฏิบัติธรรมแก้วกู่ แล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญในชุมชนสามัคคีอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายด้วยนะคะ ภายในจะประดิษฐานรูปปั้นคอนกรีตเสริมเหล็กขนาดใหญ่จำนวนรวมกว่า 200 องค์ด้วยกันนะคะ ประกอบไปด้วยพระพุทธรูป พระรูปของพระโพธิสัตว์ เทพเจ้าฮินดู แล้วก็บุคคลในคริสตศาสนานะคะ เป็นความเชื่อพื้นบ้าน แล้วก็เป็นตัวละครจากเรื่องรามเกียรติ์นะคะ ภายในอุทยานเนี่ยนะคะจะถูกสร้างขึ้นโดยปู่บุญเหลือสุรีรัตน์นะคะ ภายใต้แนวคิดที่ว่าทุกศาสนาสามารถอยู่รวมกันได้นะคะ แล้วก็ให้เป็นสถานที่แทนภาพดินแดนแห่งการหลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวงด้วยนะคะ ภายในอุทยานนะคะ ที่บริเวณฐานของพระรูปแต่ละองค์นะคะจะมีจารึกอธิบายชิ้นงาน แล้วก็แนวคิดที่จะเป็นเรื่องของคติเตือนใจด้วยนะคะ เป็นภาษาอีสานแล้วก็เป็นภาษาไทยนะคะ รูปปั้นที่สูงที่สุดในนี้นะคะ จะมีความยาวสูงราว 25 เมตร นอกจากนี้นะคะก็ยังมีอาคารสำนักพุทธศาสนานะคะ เรียกว่าสำนักพุทธศาสนาแก้วกู่มีความสูงถึง 3 ชั้นนะคะ แล้วก็มีสถาปัตยกรรมเลียนแบบมัสยิดนะคะ บนหน้าบันของอาคารเนี่ยจะจารึกสัญลักษณ์โอม และก็อักษรภาษาไทยที่เขียนว่าศาลาแก้วกู่นะคะ โดยชั้นบนสุดนะคะจะเป็นที่ตั้งของร่างของอาจารย์ปู่บุญเหลือสุรีรัตน์นะคะ ที่บรรจุในพระอบ แล้วก็ไม่เน่าไม่เปื่อยด้วยทำให้สร้างความอัศจรรย์แก่ผู้ที่ศรัทธาในตัวท่านเป็นอย่างมากนะคะ แล้วก็ใครที่มีโอกาสได้ไปเที่ยวจังหวัดหนองคายนะคะ ไปภาคอีสานแล้วนะคะ อย่าลืมแวะไปเที่ยวที่อุทยานแก้วกู่นะคะ ที่นี่มีความวิจิตรแล้วก็ยิ่งใหญ่มากนะคะ แล้วก็เป็นสถานที่อีกที่หนึ่งเลยนะคะ ที่นอกจากจะไปเที่ยวแล้วนะคะ เราจะได้เห็นถึงความศรัทธาแล้วก็ความตั้งใจของปู่บุญเหลือสุรีรัตน์ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็หมดแค่นี้นะคะ ฝากกดติดตามคลิปต่อไปของช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ